สวัสดีคุณด้วยครับผมนาสุเอ็กราเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับวันนี้ครับจะมาสอนโหลด วันนี้ครับจะมาสอนโหลดเกม Touhou เมกามินิสาครับ โอเค ซึ่ง คุณจะรู้สึกคุณว่าผมเอาเพลงอะไรตอนถ่ายคลิปนะและเพลงจากที่ผมโหลดแอปเนี่ย ก็เพลงของน้องไม้สามครับโอเคแล้วเข้ามาที่เว็บ Touhou ครับวิธีโหลดครับง่ายๆครับมาที่เว็บนี้ครับผมเว็บ Touhou เว็บนี้เลยนะ เว็บโหลดเกมตัวนี้ครับมันจะทำการให้คุณโหลดดาวน์โหลดครับ แล้วก็ครับให้คุณเข้าไปที่ตรงนี้ครับ เกม Touhou รวมในกดตรงนี้คันเข้ามาที่3ครับกดที่ตรงนี้ครับ โอเค รอนะ ตรงนี้ครับกดเข้ามาตรงนี้โอเค รอครับ โอเคคุณก็เลื่อนลงมาครับมันจะ กดไปที่3ตรงนี้ครับเนี่ยตรงเนี้ย เอาครับแล้วก็เลื่อนลงมาครับมันจะมีเกมหลายเกมให้คุณเลือกครับนี่จะให้ดูว่าจะมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราเลื่อนไปครับคือจะเจอครับ จะหาครับนะ นี่ครับ นี่ครับเมกา Touhou เมกามาริเมกามาริสาครับบทตรงนี้ครับ กดไปครับ กดเข้าไปครับมันก็จะเป็นการโหลด Google นะ เดี๋ยว ผมพาเข้าเว็บผิดนะ กดตรงนี้ครับนี่กดเข้าไปที่รูปตรงนี้เลย โอเค กดเข้าไปแล้วครับแล้วก็ให้คุณนี่ ให้คุณครับกดเข้าไปที่ ตรงเราโหลดตรงนี้ครับเนี่ย ที่ตรงนี้ครับ นะครับผมกดดาวน์โหลดตรงนี้ครับผมแล้วก็ให้คุณครับมันจะเข้ามาที่หน้า Google ใจครับ โอเค โอเคครับก็เป็นการเสร็จสิ้นนะก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับนี่ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ครับกดดาวน์โหลดไปครับตรงนี้เลย โอเคเป็นการดาวน์โหลดง่ายๆครับก็ ไฟล์ครับก็99 mm ครับ 9m 99m ครับแค่เนี้ย ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ กดดาวน์โหลดเลยครับ ครับ มันก็รอครับ โอเค แล้วว่ามันจะดาวน์โหลดมันจะขึ้นตรงนี้ครับ จะขึ้นตรงนี้เลยเดี๋ยวเรา โอเคครับแล้วก็รอครับรออีก1 นาทีครับผมฟังเพลงไปก่อนนะ รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จครับตรงนี้ ก็เป็นการง่ายมากครับวิธีดาวน์โหลดก็ แล้วจะโหลดตรงนี้ครับวิธีดาวน์โหลดเกม TouhouMegaMari ก็ นะครับมันจะดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดครับผมก็ขอ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดฉากตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จกันเนาะ เอาเนาะดาวน์โหลด ตัดฉากตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จเนาะ โอเคครับตอนนี้เกมก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ อยู่ตรงนี้นะผมขอออกเว็บก่อนนะครับตอนนี้เกมก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ โอเค โอเคตอนนี้เกมก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ นะครับตัวเกมจะเป็นอันนี้ครับแล้วก็ให้คุณนี่แตะไฟล์ครับ ไม่ต้องแตะได้นะตามใจคุณเลยครับแต่ว่าคุณจะแตะ ถ้าคุณครับเตรียมพร้อมกดไปที่ไฟล์ครับแตะไฟล์ครับตรงนี้ครับกดไปที่อันที่สี่ครับ แตะปั๊บโอเค รอก่อนครับรอ แล้วก็เป็น แน่สงสัยอันซี่ว่าอะไรสงสัยอันซี่ว่าผมทำไมอยู่ นะครับผมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่ครับเป็นรูปน้องแมนเอ็กเนาะ ใช่ โอเคไฟล์แตกแล้วครับตอนนี้ แล้วก็คุณนี่ไฟล์อยู่ไหนครับโอเคครับจะพาไปดูไฟล์ครับ นี่ครับไฟล์จะอยู่ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเข้ามาลองเล่นกันครับนี่ ได้ครับไม่กล้ามาริสาครับ โอเคผมจะลองเล่นกันเลยกด ลองเล่นนะครับผมลองกดลองเล่นดู โอเค ขออนุญาตแป๊บนึงนะ คือจริง โอเคครับเสียงคิมมันจังครับโอเคได้ละ โอเคครับ โอเคครับ เกมก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม แต่ว่าจะเล่นง่ายเลยครับนะครับ ครับ โอเค ไปครับโอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ เจอกัน part หน้าครับผม บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย